ป้าอรคือเช็ดน้ำมูก
อ้าว
ไห้ยังบ่ได้
เผ็ดเนาะค่ะเนาะ เผ็ดหลายค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เผ็ดแฮงค่ะ
กินบักพริกสด
คุณแหม่มเอาผ้ามาให้พี่
ไม่ แม่ไม่ได้กินพริกสด
กินพริกเผาค่ะ สองบ่วงค่ะ แซ่บแซ่บ
คนกินเผ็ดแล้วไม่เผ็ดเลย
แบบว่าหิวข้าว เพิ่งกินข้าวเช้านะคะ เนี่ย ข้าวเช้านะคะ
น้องนก
น้องนี่
นกเป็นเจ้าภาพนะคะ วันนี้เป็นเจ้าภาพ
วันนี้น้องนกยูงเป็นเจ้าภาพนะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ แอดแหม่มแล้วก็แม่ด้วยนะคะ
มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านโดยปลอดภัยค่ะ หลังจากไปเรียนขับรถวันแรก ป้าอรเป็นยังไงบ้าง มาสัมภาษณ์หน่อยเลย มา มา อย่าเพิ่งกวาด มาสัมภาษณ์คักๆ อยู่ มานั่งพี่
สวัสดีค่ะ
มานั่ง มานั่ง เอาสัมภาษณ์แน่ ป้าอร ความรู้สึกเป็นจังใดเนาะ ต่างกันบ่ เอาไปเรียนขับกับหัดเอง
อ๋อ ไปเรียนขับมาวันนี้นะคะ รู้สึกว่าผิดกับที่เฮาขับเองเด้ เฮาขับเองนี่แล้วแต่เฮาสิไปเนาะ ปองใดก็ได้ อันนี้เขาเจ้ามีกฎของเขาเจ้า ให้ไปซิกแซก ซิกแซก ซิกแซก ถอยหน้า อุ้ย ถอยหน้า ถอยหลัง
ถอยหน้าว่าซั่น เดินหน้า
เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง แล้วก็ซิกแซก ซิกแซก ซิกแซก
อ๋อ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ซะดอก
จ้า
แล้วได้อีหยังอีกแน่เอา
เพิ่นฮ้องอิหยังเกาะ ชิดมุมนำบ่แม่ม แอดแม่ม ที่ว่าอันลูกศร
จักแล้วไปคนละคันเนาะ จักเอิ้นจังใดแล้ว
เพิ่นฮ้องอิหยังล่ะ
ฮ้องอิหยังล่ะ
ฮ้องบ่ฮู้คือกันเนาะ
เข้าซองน่ะบ่
แม่นแล้ว
ชิดขอบฟุตบาทน่ะบ่
ชิดขอบฟุตบาทนั่นแหละ เพิ่นฮ้องหยัง
ปีนอยู่บ่ ปีนฟุตบาทอยู่บ่
บ่
บ่ปีน
เพิ่นจะมีลูกศรบอกว่าให้ตรงเส้นขาวนี่เด้อ ก็ขับจอดไปแล้วก็จอด จอดไปแล้วก็จอด ก็หักขวามาหน่อยๆ ก็โค้งอีก
เออ
กลับไปกลับมาอยู่นั่นล่ะค่ะ วนไปวนมาจนแข้งขาชาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผิดกันเด้อค่ะเด้อ ไปเฮียนขับรถกับหัดขับด้วยตัวเองเนาะ ไปหัดขับอยู่โรงเรียนเนี่ย โอ้ย แล้วแต่สิไป อยากลงสนามก็แล้วแต่สิไป อยากเดินหน้าก็เดินไป อยากถอยหลังก็ถอยจังซี้นะ อยู่ในโรงเรียนน่ะ นี่ในสนามโรงเรียน ไปโรงเรียนหัดขับเนี่ยสิมีครูเด้อค่ะเด้อบอก
ต้องได้เสียเงินเนาะ ต้องได้เสียเงิน สรุปแล้ว
ได้เสียเงินค่ะ ได้เสียเงิน
จังสิเป็นว่าต้องได้เสียเงิน ค่ะ เพื่อความถูกต้องปลอดภัย ได้เทคนิคด้วย
มื้ออื่นนี่ป้าออนก็สิได้ออกหนทางใหญ่บ่ได้บาด
พรุ่งนี้เจอถนนจริงนะคะ พรุ่งนี้นะคะวันนี้แค่
ค่ะ วันนี้แค่
ขับตามทาง เขาเรียกว่าตามทางที่ขับนะ คือทาง ไม่ใช่ถนนจริง มื้ออื่นนี่ล่ะเจ้า สิเจอไฟดอกไฟแดง ไฟเขียว ไฟหยังก็ว่ากันไป
ป้าออนลบ
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นค่ะ เพราะเพื่อสิฮอดมื้ออื่นป้าออนเนี่ยนอนบ่หลับอยู่ค่ะมื้อแลงนี่ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย จังใดกะเป็นกำลังใจให้ป้าออนในเด้อค่ะเด้อ
อ้าว ป้าออนสามี
ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะ
สามีโทรมาว่าซั่น เอ้า
เป็นจังใดเนาะ
สามีโทรมาคุยกันบ่เนี่ย
ใส่คือบ่เห็น เห็นน่ะนะ
สามีเอ้ย โอนเงินมาให้ซื้ออัน
ฮัลโหล
เอาทุเรียนในเด้อสามี
โอ้ย นก น้ำ น้ำ ใส่นั่นไว้หน่อยลูก กะละมังไว้หน่อย
เออ ปิดน้ำ
รองไว้อาบน้ำนะ สบายมากป๋า เนี่ยเลย เนี่ยเห็นไหม สบายมาก พรุ่งนี้อ่ะ ตอนนี้น่ะ 95%
ในรถบอก 99 นะ
95% ป๋า พรุ่งนี้อะเต็ม 100 เลยอย่างนี้เลยพรุ่งนี้อะ พรุ่งนี้ออกถนนใหญ่แล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เออ ครูนะ ครูที่สอนป้าออนวันนี้นะ เขาบอกว่า โอ้ย เหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่าง่ายมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเราตั้งใจจะไปหนทางไหนนะ ไปได้เนี่ย เขาว่า
ขึ้นฮอดเบะเด้ ขึ้นฮอดยายพาเด้ ย่าพาเด้ อยู่เฮือนบ่งามขนาดนี้ แต่ดอกตุ่มๆ งามๆ ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ป้าออนปลูกไว้เยอะเลย งามเลย ก็ได้หลายต้นเลย สามต้นนะคะ มีผักติ้วพร้อม พูนผักติ้ว ต้นผักติ้ว ต้นผักติ้ว ผักติ้ว ผักติ้ว ผักติ้วนะคะ อันนี้ผักติ้วนะคะ โอ้ มีดอกแล้ว เลยยามดอกมาแล้ว มีแต่ใบ ไปใส่แกง แซ่บเพื่อกัน ธรรมชาติมากค่ะ บ้านอยู่ติดทุ่งนานะคะ ก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ
นักเรียนสอนง่าย
ครูฝึกไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย
บอกว่านักเรียนสอนง่าย เดี๋ยวก็เบรก เดี๋ยวก็เบรกแล้วครูฝึกอ่ะ ดูดิ